นี่ฮะก็ขัดลูกดอกครับ ปืนยิงปลาฮะ เพื่อความ ลื่นนะครับแล้วก็ ลดการเสียดสีของ รางไม้ที่ ประกอบกับตัวปืน
ครับ
นะครับ
แล้วก็ลดการบาดของเชือกนะครับ
ลดการบาดของเชือก
เชือกเกี่ยวลูกดอกครับ สันมุมตรงนี้มันจะบาดที่เชือกนะครับ
นี่นะฮะ
เราจะ ลด ความคมของมันครับ
อันนี้เป็นลูกดอกที่แถมมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ขนาด 3 มิลลิเมตร
ลูกดอกขนาด3 มิลนะครับ
จะเล็กกว่าชาวบ้านนะครับ
ไปดูฮะ
นี่ขนาดปกติ คือ 4 มิลนะครับ
ขนาด4 มิลกับ3 มิลนะเทียบดูครับ
นี่เท่าไม้ลูกชิ้นเลยครับ
นะฮะ ก็เอ้ยมันจะร่อนไหมครับ
อ๋อไม่ร่อนครับลองเทสดูแล้วครับ
ไม่ร่อนนะครับ นี่ฮะ ขัดไปเรื่อยฮะก็จนกว่าจะได้ความเงางามของ ลูกดอกและความลื่นนะฮะ